สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level5 Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงไกด์หรือว่าแนวทางการผ่านด่านการจัดทีมนะครับผมซึ่งด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของด่าน Terrormaton นะครับซึ่งจะพูดถึงโดยประมาณจะเป็นตัวของขุมนรก 4 นะครับเพราะว่าตัวของ Inferno เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับตัวของขุมนรก 4 อยู่นิดหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากได้รายละเอียดของ Inferno ด้วยเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะพูดเอาไว้ให้ท้ายคลิปละกันเนาะเผื่อว่าอยากจะไปจัดทีมเพิ่มเติมนะครับในการผ่านตรงนี้เนาะหลักๆเนี่ยตัวของขุมนรก 4 นะครับผมตั้งแต่ 1 เลยนะครับที่เราเริ่มเล่นมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเราจะจัดทีมยังไงได้บ้าง เราต้องระวังอะไรของบอสกันบ้างนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ หลักๆเลยนะครับผมตัวของ Terrormaton จะเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะโจมตีค่อนข้างแรงมากๆนะครับและถ้าหากว่าเราพลาดเพียงครั้งเดียวนะครับไม่ว่าใครก็ตามในปาร์ตี้เนี่ยพลาดตายนะครับโอกาสที่ Terrormaton เนี่ยจะฆ่าเรายกทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆนะครับจากความสามารถของสกิลต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความสามารถสกิลของ Terrormaton ก่อนทั้ง2สกิลนะครับสกิลแรกนะครับผม Scorched Earth นะครับสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่จะสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็มีโอกาส 30% ลดเกจ turn เรา 30%แล้วก็ติด debuff ลด speed นะครับเป็นระยะเวลา1 turn ด้วยกันนะครับเป็น skill ที่ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการโดนลดเกจ turn เนี่ยก็มีปัญหานะครับการโดนลด speed เองเนี่ยก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับถัดมา skill ที่2นะครับ skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่มีโอกาสทำให้เราตายเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับ Recontractive Strike นะครับผม skill นี้เป็น skill การสร้าง damage เป็น AOE นะครับหรือว่าโดนทุกตัวในพื้นที่เหมือนกันนะครับแถมที่สำคัญเลยเนี่ยจะทำการเพิ่มพลังโจมตี 30%นะครับเพิ่มแบบถาวรไม่สามารถลบออกได้ด้วย หลังจากที่เขาเนี่ยโจมตีเสร็จนะครับในการยิงเลเซอร์ใส่ปุ๊บนะครับจะมีหางสัตว์หนึ่งหางนะครับผมที่จะทำการโจมตีใส่เราเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งใส่เป้าหมายที่มีเลือดต่ำที่สุดในขณะนั้นนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายแรงมากเลย 360% ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสตายค่อนข้างสูง โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะตายเนี่ยก็จะตายจาก skill นี้แหละนะครับหลักๆเลยเนาะที่จะโดนกันเจ็บๆนะครับผมอ่ะอันนี้ก็อีก skill หนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมของ Terrormaton นะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเมื่อใดก็ตามที่ศัตรูตายนะครับ Terrormaton เนี่ยจะเข้า turn ทันที อันนี้แหละที่เป็นปัญหาตรงที่ว่าทำไมผมถึงบอกว่าถ้าหากว่ามีใครพลาดตายเนี่ย จะทำให้ Terrormaton เนี่ยอาจจะจัดเราแบบตายยกตี้ได้เลยนะครับเพราะว่าพอตายปุ๊บตัวหนึ่งเขาเข้า turn อีกรอบหนึ่งยิง skill หมู่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วถ้าหากว่าตายไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือโดนเข้า turn รัวๆนะครับผมจะทำให้ Terrormaton เนี่ยจัดการเรายกตี้ได้ง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังแรกเนาะถัดมานะครับอีก2 skill ที่เหลือก็จะเป็นตัวของหางนะครับหางซ้ายกับหางขวา เริ่มจากที่หางขวาก่อนนะครับหางขวาเนี่ยจะมีหน้าที่ในการทำงานก็คือเมื่อหางขวาเข้า turn จะทำการ buff เพิ่มพลังป้องกันให้จำนวน2 turn นะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 60% เนาะแล้วก็ยังเพิ่มเกจ turn ให้กับ Terrormaton ด้วย 45% นะครับซึ่งถ้าหากว่าหางขวาเนี่ยเด้งเข้า turn นะครับโอกาสที่เราเนี่ยจะโดน damage นะครับผมหรือว่าโดนโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับหางนี้เองเนี่ยก็ควรจะระวังนะครับต่อมาหางที่2นะครับจะเป็นตัวของหางซ้ายนะครับหางซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวของหางในการโจมตีนะครับจะเลือกศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดในขณะนั้นนะครับถ้าหากว่าทุกตัวเลือดเท่ากันหมด ก็จะเลือกโจมตีแบบสุ่มนะครับผมสร้าง damage 360% และจะลดพลังป้องกันเรานะครับผมอย่างแน่นอน 100% เป็นระยะเวลา 2 turn ด้วยกันนะครับยิ่งเป้าหมายที่เขาโจมตีเนี่ยมีเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งโดน damage แรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะครับในเรื่องของการโดนลด def ด้วย จะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตัวของบอสนะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมในการสู้กับ Terrormaton นะครับจะมีทีมแบบไหนตัวละครแบบไหนที่จะใช้งานกันบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่นั้นนะครับผมถ้าเล่นทีม DoT นะครับอย่างพวกซาเนียมืดฟังกัสหรืออะไรพวกนี้ที่เป็นสาย DoT เนี่ยจะค่อนข้างเล่นง่ายนะครับในระดับขุมนรก4นะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับผมในเรื่องของตัวละครที่เป็นสาย DoT เนี่ยก็แนะนำว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดิตติ้งก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า 1 ปั้นง่ายนะครับยัด deadly ให้เต็มเนี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ damage แรง ตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับผมเป็นตัวละครที่ปั้นมาคือค่อนข้างคุ้ม1 damage นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยใครจะใส่เป็น2 damage ก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเราจะไปพูดถึงตัวท้ายแล้วกันนะครับอันดับแรกหยิบตัว damage มาก่อน1ตัวมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นแต่อย่าใช้ตัวธาตุน้ำแล้วกันนะครับมันตีธาตุน้ำไปเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการแพ้ชนะธาตุของศัตรูอยู่ถ้าหากว่าเราโจมตีชนะธาตุเนี่ยมันจะมีโอกาส cri เพิ่มขึ้น 15% นะครับแล้วก็ได้ damage เพิ่มเติม 15% แต่ถ้าหากว่าเราแพ้ธาตุเมื่อไหร่เนี่ย CC ก็ไม่ติดนะครับผมก็คือติดยากนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์การตีติด cri อีกนะครับแล้วก็โดนลด damage ที่ทำได้อีกซึ่งมันจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับในการเอาตัวแพ้ธาตุมานะครับอย่างเช่นตัวละครที่เป็นธาตุสีฟ้าหรือธาตุน้ำเป็นต้นเนาะอ่ะต่อมานะครับผมแล้วถ้าหากว่ามีตัวละครตัวอื่นที่จะเป็น damage เพิ่มเติมได้จะมีตัวอะไรบ้างในปัจจุบันเหรอตัวละครอย่างเยลินะครับผมจะเอามาเล่นก็ได้นะเอาจริงก็คือจะเอามาเล่นก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเยลี่เนี่ยมันปั้นเยลลี่ค่อนข้างเยอะก็เลยไม่ค่อยเหมาะถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยยังปั้นไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผมในเรื่องตัวละครอื่นๆก็จะมีพวก โคหยันเอ๊ะหรือโคเดนละจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะมันชื่อสลับกันเป็นตัวละครผู้หญิงอะนะครับตัวนั้นก็สามารถใช้มาแทน damage ได้นะครับผมแล้วก็ตัวเคียวไฟอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนั้นผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะตัวนั้นก็สามารถนำมาใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับเรื่องของตัว damage นะครับผมอันดับแรกหรือถ้าหากว่าใครไม่มีเลยนะครับผมคิดไม่ออกหยิบเหรียญมานะครับผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับเหรียญเองเนี่ยก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนกันนะครับก่อนที่จะมาถึงขุมนรก4เนาะอย่างน้อยก็แบกถึงขุมนรก1ได้สบายๆแล้วสำหรับเหรียญนะครับต่อมาตัวที่2นะครับตัวสายสนับสนุนนะครับผมที่จะเอามาเพื่อในเรื่องของการ 1 เติม buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับกับ 2 เติม buff เพิ่มพลังป้องกันเนื่องจากว่า1เลยเนี่ยเราจะต้องปิดบอสให้ไวถ้าปิดไม่ไวเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะครับยิ่งยื้อยิ่งลำบากสำหรับบอสตัวนี้เพราะทุกครั้งที่เขาเนี่ยทำการโจมตีนะครับด้วย skill เลเซอร์มันจะยิ่ง buff โจมตีเพิ่มขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการยื้อ turn เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาตัว buff ก็เอาตัว buff มานะครับหนึ่งเลยนะครับผมตัวเฟรย่านะครับ buff ในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีจาก skill 3 buff Nightmare ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนตีแรงขึ้นนะครับผมและทำให้ตัว damage เราดูดเลือดได้นะครับกับ buff skill 2นะครับต้านทาน debuff ได้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีได้นะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้หางซ้ายนะครับหรือการลด speed ของตัว Terrormaton เนี่ยจะทำให้ไม่ค่อยติดหากเขาเปิด skill 2แล้วเนาะนะครับหลักๆเฟย่านะครับผมเอามาก็ประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีจะใช้เป็นบิยอนตินก็ได้นะครับบิยอนตินก็จะมี buff ในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ crit damage ให้กับตัว damage หลักเรานะครับสามารถทำให้ตัว damage หลักเราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะครับกับ skill ที่2นะครับผมถ้าหากว่าไม่เล่นมืออันนี้ลำบากหน่อยเพราะว่าตัวของ skill 2ของบิยอนตินเนี่ยจะดึงตัวละครที่มีเกรดน้อยที่สุดณปัจจุบันดึงขึ้นมาเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะดึงตัว damage มาเนี่ยจะค่อนข้างน้อยในกรณี auto นะก็ต้องจัด speed ดีๆหน่อยแต่หลักๆส่วนตัวเชียร์เฟย่ามากกว่านะครับเพราะว่า save ทีมได้ดีมากนะครับผมในเรื่องของการเพิ่ม def ด้วยเนาะ ตัวที่3นะครับผมตัวสนับสนุนตัว damage หลักเราอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของลิลลี่ถ้าหากว่าใครไม่มีเนี่ยก็ข้ามไปนะครับก็ไปหาตัวอื่นมาใส่เพิ่มเติมเอาละกันนะครับผมใส่ลิลลี่เพื่อที่จะดึง skill 2ให้ตัวของลิตติ้งมันขึ้นมาเข้า turn นะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ crit damage ให้กับตัวละครเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ crit damage เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเพิ่มหลังจากที่เรากด buff skill 2ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะถึงจะติดนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานครั้งแรกเนี่ย crit damage จะยังไม่ติดนะครับบวกกับรี skill ให้ตัว damage หลักเราได้ใช้ skill ulti ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการ follow up จากการโจมตีด้วย skill 1นะครับผมก็จะหยิบมาเป็นตัว support นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมหลักๆก็จะใช้ support 2ตัวเนาะส่วนตัวผมถ้าใครไม่มีตัว support 2ตัวก็ใช้แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับถัดมานะครับผมอ่ะเป็นตัว debuff นะครับตัว debuff เนี่ยควรจะมีแล้วก็ขาดไม่ได้เลยซึ่งตัว debuff เนี่ยมีทางเลือกอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ1นะครับผมคลอสเป็นตัวละคร debuff ที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าใช้งานแล้วมันคุ้มค่า1 skill ที่3ทำให้ศัตรูลดพลังป้องกันโดนลด speed ด้วยนะครับการลด speed ของ Terrormaton เนี่ยจะค่อนข้างดีเพราะว่า 1 ถ้าหากว่าหัวซ้ายเข้าช้านะครับผมมันก็จะโจมตีเราไม่ได้นะครับเราก็จะไม่โดนลด def จะมีโอกาสตายน้อย 2 การลดเกจหัวด้านขวาก็จะทำให้เขาเนี่ยไป buff ป้องกัน Terrormaton ไม่ได้นะครับรวมถึงการดึงเกจให้ Terrormaton ก็ไม่ได้ด้วยเช่นกัน 3 การลด speed ใส่ Terrormaton เนี่ยก็ทำให้เข้า turn ช้าทำให้ตัวของ skill ที่ยิงเลเซอร์แล้วเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยเขาจะเพิ่มพลังโจมตีได้ช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเข้า turn ได้มากขึ้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับอ๋อลืมพูดไปเลยลิลลี่มันจะมี buff ในเรื่องของการเพิ่ม speed ด้วยเนาะถ้าหากว่าใครไม่มีตัวของลิลลี่จะหาตัวอื่นมาเพิ่ม buff speed ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ในเรื่องของครอสนะครับแล้วก็บวกกับความสามารถ Passive Hacking ของเขาเนาะที่จะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยโดนยิงแรงขึ้นนะครับผมหรือโดนตีแรงขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะหยิบตัวของคลอสมาถ้าไม่มีคลอสใช้ตัวไหนได้บ้างนะครับตัวที่ดีที่สุดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเดียนานะครับ เดียนา skill 3กดไปเนี่ยก็จะแปะ2 damage ติดไปเลยนะครับทั้งการลดพลังป้องกันทั้งสถานะเปราะบางนะครับผมแล้วก็สถานะ erosion นะครับที่จะโดน damage เพิ่มเติมตาม damage จริงนะครับซึ่งตัวเดียนาเนี่ยถ้าหากว่าปั้นบันดีๆเนี่ยจะ debuff ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับก็คือค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยกับตัวของครอสนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้คือจะเอาตัวไหนมาก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือเก่งทั้งคู่นั่นแหละถ้าหากว่าไม่มีคลอสก็ปั้นไดนาขึ้นมานะครับแต่ถ้าหากว่ามีคลอสก็หยิบคลอสมาเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องหาตัวลด speed ในกรณีที่เราเนี่ยไม่มีคลอสและต้องหยิบเดียนาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราควรจะหยิบขึ้นมาก็ควรจะเป็นตัวที่สามารถลดเกจลด speed ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยตัวของบอสจะเข้า turn เร็วนะครับมันจะมีปัญหาอย่างตัวของมาเวลนะครับ skill 3ช่วยลดในเรื่องของ speed โดนลดการต้านทานสถานะผิดปกตินะครับทำให้ติด debuff ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถลดเกจ turn ของอีกฝ่ายได้ด้วยซึ่งมันก็จะทำให้ตัวของ Terrormaton เนี่ยเข้า turn ยากกับตัวของความสามารถที่ 1 ที่จะโจมตีแล้วจะลดเกจ turn หรือว่าขโมยเกจ turn มาด้วยนะครับตัวมาเวลก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งหากกรณีที่ไม่มีตัวลด speed แล้วก็ตัว debuff ดีๆจริงๆนะครับผมก็อาจจะต้องหยิบมา 2 ตัวเนาะส่วนตัวผมก็จะใส่ตัวของครอสนั่นแหละไป 1 ตัวนะครับ สุดท้ายเนี่ยตำแหน่งที่5นะครับฟรีสไตล์เลยนะครับผมอยู่ที่ว่าทีมเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ1ถ้าทีมเราเนี่ยถึกมากพอแล้วนะครับไม่ต้องการตัว save ทีมเลยนะครับผมเราอาจจะหยิบตัว damage เสริมมาอีกตัวหนึ่งซึ่งใน AD ผมเนี่ยมันไม่มีนะครับอย่างตัวของโฮเดนโฮเดนนะน่าจะโฮเดนแหละจำชื่อมันไม่ได้ละถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะหยิบตัวนั้นมาก็ได้เพื่อที่จะโจมตีเข้าไปที่ตัวของบอสก่อนนะครับเพื่อที่จะช่วยกันปิด damage ได้เร็วนะครับผมหรือว่าตัวของโครอสที่เป็นตัวยมทูตถือเคียวนะครับ2ตัวนั้นก็คือใช้งานได้นะครับจะช่วยปิด damage ได้เร็วขึ้นแต่ส่วนตัวผมไม่มีนะครับผมหรือจะใช้เป็นเยลี่ก็ได้นะครับเป็น damage เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าทีมเราเนี่ยยังถึกไม่พอนะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือตัวสายสนับสนุนแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันวาเลเรียนนะครับเป็นตัวที่ผม choice มาแล้วก็รู้สึกว่าดีที่สุดแล้วนะครับจากการที่กด skill 3เอาไว้เฉลี่ยเลือดไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งเลือดน้อยจนเกินไปเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งเลือดน้อยจนเกินไปแล้วมันโดน skill Terrormaton แล้วมันโดนฉกด้วย skill หางซ้ายเนี่ยตายนะครับเดี๋ยว turn มันจะไหลนะครับเพราะฉะนั้นการหยิบเวลเลียนมานะครับผมก็ช่วยในเรื่องของการเฉลี่ยเลือดให้เพื่อนช่วย heal จาก skill 2หรืออมตะได้ในบางจังหวะนะครับและขณะที่นั่งลูกบอลด้วย skill 3เนี่ยก็จะมีการเติม buff พิเศษที่เพื่อนเราไม่มีอย่างทีมเราเนี่ยไม่มีตัวเพิ่ม crit rate ก็อาจจะเติม buff crit rate ให้กับตัวของอาร์ดิติ้งได้นะครับผมหรือถ้าหากว่าใครไม่ได้ปั้นมาจะเอาเป็นหลิงหลัวมาก็ได้ถ้าทำได้ถึกพอนะครับแต่ถ้าถึกไม่พอนะครับผมแนะนำเป็นมีอาละกันนะครับถ้าหากว่ามีเนาะมีอาจะช่วยในเรื่องของการที่ฮิวเพื่อนร่วมทีมตาม HP ของเรานะครับยิ่ง HP เราสูงก็จะยิ่งฮิวแรงนะครับช่วยลด cooldown กับ skill ทั้งหมดรวมถึง Animus ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยทำให้เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยจะวนมาใช้ skill ที่2 skill ที่3ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการล้าง debuff ในกรณีโดน debuff ในการโดนลด speed ในการโดนลดเกราะป้องกันก็ช่วยได้และมี skill 2ที่จะช่วยในเรื่องของการลดเกจ turn บอสได้ด้วยนะครับรวมถึง skill 1นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยหรือถ้าหากว่าไม่มีอีกจริงๆนะครับที่เราเนี่ยสามารถปั้นมาค่อนข้างที่จะไม่ยากนะครับเพราะว่า1เลยเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยดาวมันน้อยนะครับผมก็คือปั้นมาง่ายนะครับเอ้ยอยู่ไหนละหาตัวละครไม่เจอนะครับอ่ะตัวนี้เลยนะครับไว้นะครับไว้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่ 1 ลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายทำให้เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยตายยากมากยิ่งขึ้นนะครับกับ passive นะครับที่ทุกครั้งเนี่ยไว้ทำการมอบ debuff ให้อีกฝ่ายนะครับถ้าหากว่าเราอัพ skill นี้เนี่ยจนเต็มขั้น 5 ก็จะช่วย heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี HP ต่ำที่สุด จะช่วยทำให้ทีมเนี่ยเราจะตายยากมากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่การมีลด Attack ด้วยอะไรด้วยเนาะแต่ส่วนตัวนะครับอันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ปั้นไว้มานะครับก็จะเล่นเป็นตัวของวอลเลเรียนเป็นหลักเนาะหลักๆทีมของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้เพราะว่า1ไม่มีตัวละครที่ทำ damage เสริม เพิ่มเติมได้นะครับก็เลยไม่ได้หยิบตัว damage มาเพิ่มเติมในการปิดบอสให้เร็วขึ้นแต่จริงๆถ้ามีก็คงจะทำทีมที่ปิดบอสเร็วนะครับจริงๆก็มีตัวเฮนริดอีกตัวหนึ่งนะที่ถ้าหากว่าหยิบมาเพื่อแปะ debuff นู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะทำให้จัดการบอสได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะต่อมานะครับผ่าน phase เรื่องในเรื่องของการจัดทีมไปแล้วเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราเข้ามาสู้จริงกันบ้างนะครับมาดูว่าตัวของบอสเนี่ยจะมี skill อะไรที่มันเรียงตามลำดับบ้างนะครับหางด้านขวา ไม่ใช่ขวานะครับด้านซ้ายจะเลือกโจมตี1เป้าหมายที่มีเลือดต่ำที่สุดนะครับจะเห็นได้แล้วว่าตะกี้มันสุ่มโจมตีเพราะว่าทุกตัวเนี่ยเลือดมันเท่ากันหมดนะครับลงไปที่ลิลลี่ลิลลี่โดนลดพลังป้องกันลงนะครับถ้าหากว่าบอสเข้า turn เนี่ยมันจะค่อนข้างแย่เนาะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยตายง่ายจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเอาเฟย่าเปิด buff ดาบแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ debuff Nightmare ใส่อีกฝ่ายก่อนนะครับไม่ติดนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือดวงค่อนข้างเกลือนะครับแล้วก็ให้คลอสแปะลดป้องกันนะครับโดนลด speed นะครับแล้วก็ตัวของ hacking เข้าไปเพิ่มเติมด้วยเนาะก็จะทำให้ตัวของพวกนี้เนี่ยเข้า turn ยากมากเข้า turn ช้าลงนะครับเพราะโดนลด speed แล้วดึง turn ขึ้นมานะครับผมให้ดิตติ้งแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับผมข้อเสียอย่างเดียวตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มีตัว damage เป้าเดี่ยวยิงเข้าไปที่ตรงกลางบอสก่อนดิตติ้งเนี่ยมันจะเล็งตัวเลือดน้อยที่สุดซึ่งหางซ้ายเนี่ยจะจัดการได้นะครับหากใครที่ ปิดบอสไม่ไหวจริงๆปิดบอสช้ามากก็จะจัดการหางซ้ายไปก่อนก็ได้ในกรณีที่รู้สึกว่ามันยืนไม่ค่อยไหวเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มีในการโจมตีซ้ำของ Terrormaton นะครับเพราะถ้าหางซ้ายมันหายไปเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีเลเซอร์ของเขาเนี่ยจะไม่โดน2เด้งนะครับผมแล้วก็จะไม่โดนลดในเรื่องของการลดป้องกันด้วยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปิดบอสได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ส่วนตัวผมก็ปิดบอสเร็วอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของหางซ้ายมากขนาดนั้นนะครับก็เลยตีบอสเน้นไปก่อนเลยนะครับ หางขวานะครับทำการ buff นะครับผมเพิ่มพลังป้องกันไปให้ Terrormaton แล้วก็มีการเด้งเกจ turn ขึ้นมานะครับตะกี้ถ้าใครสังเกตก็จะมีการเด้งเกจ turn แซงขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ลดเกจไปปุ๊บ1ครั้งนะครับ ลิลลี่ก็ทำการรี cooldown ให้กับตัวของดิตติ้ง แล้วก็ยิงซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ก็เลือดก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับที่เหลือก็ทำการกด skill โจมตีไปเรื่อยๆครับแล้วก็จนกว่าบอสจะตายเนาะ ประมาณนี้ทีนี้จังหวะที่ Terrormaton ยิง skill นี้เนี่ยจะการลด speed นะครับแล้วก็ทำการลดเกจ turn เรานะครับ skill แรกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ไม่แรงมากนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ยิงหรือเปล่าเนาะ ถ้าได้ยิงก็ skill นั้นนะค่อนข้างเจ็บนะครับ น่าจะได้ยิงอยู่นะคิดว่าน่าจะไม่ตายในนัดนี้ skill ที่2อันนี้การ buff เด้งเกจขึ้นมานะครับเพิ่มป้องกันเนาะ ให้ดูนะครับยิงเลเซอร์สร้างความเสียหายนะครับแล้วก็หางซ้ายโจมตีนะครับหางขวาเนี่ยทำการโจมตีด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ย damage มาจากหางซ้ายนะครับ ก็จะโดน damage ค่อนข้างแรงนะครับหางซ้ายก็จะฉกตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะตอนนั้นนะครับผม อันนี้เลยนะครับข้อควรระวังก็คือ skill นี้แหละที่ต้องระวังมากที่สุดละที่เหลือก็ดึง turn ขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงซ้ำไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ buff ใหม่นะครับ ก็จบแล้วเนาะอันนี้ก็คือ damage ทำมาค่อนข้างดีแล้วด้วยนะครับก็เลยทำให้เล่นได้ง่ายหน่อยนะครับถ้าหากว่าคนที่เพิ่งปั้นมาเนี่ย damage ยังไม่พอนะครับหรือว่า speed ยังไม่พอเนี่ยอาจจะเล่นลำบากนิดนึงสำหรับตัวของขุม4เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใช้ speed พอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้เยอะถึงขนาดที่แบบว่าทำได้ยากแต่มันก็เยอะพอสมควรนะครับอ่ะแล้วก็ปิด damage ไปเลย หลักๆนะครับผมในการเล่น Terrormaton ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายนะครับว่าสิ่งที่เราควรทำจะมีอะไรบ้าง 1. การปั้นตัว damage ให้แรงพอที่จะปิดบอสให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าตัวเดียวไม่ไหวก็อาจจะใช้เป็น2ตัวนะครับในการเป็นตัวเลือก2 damage แทนแล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวในเรื่องของการช่วย heal ช่วยซับนะครับ2นะครับผมทีมเราต้องถึกมากพอนะครับถ้าไม่ถึกนะครับผมโดนตีตายเนี่ยก็จะไหลยาวเป็นน้ำเลยนะครับข้อที่3นะครับผม speed เนี่ยก็ควรจะอยู่ในประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะแต่ละ stat ตัวละครผมมีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยละกันเนาะ หลักๆเลยตัวละครแต่ละตัวจะมี stat ประมาณนี้นะครับดิตติ้งมีพลังโจมตีบวกหลัง 2,600 cri rate 118 นะครับแล้วก็ cri damage จะรวมอยู่ที่ 270 นะครับใส่เป็นตัว White Fang เซตเอาสล็อกแล้วก็ Keen Eye 12 นะครับอ่ะเพื่อที่จะเพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่มในเรื่องของการโจมตีนะครับผมใน 2 ครั้งแรก 3 ครั้งแรก damage เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่ายังไม่ได้หาตัวของโมเมนตัมหรือว่าไม่ได้หาตัวของ Fury มาใส่แล้วก็ยังไม่ได้หาสัตว์ที่มันเป็น3 off มาใส่ด้วยก็เลยใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนยิงค่อนข้างแรงนะครับ cri rate ทะลุก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า part 12เนี่ยเขาจะเอา cri rate ส่วนเกินนะครับมากลายเป็น cri damage อยู่แล้วซึ่งมันก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับถึง 150% เนาะต่อมาเฟย่านะครับเน้นในเรื่องของ ACC 1 ช่องนะครับผมแล้วก็มีโบนัส def นะครับผมโบนัส ACC แล้วก็โบนัส HP นะครับเน้น speed บวกหลังเป็น 149 นะครับป้องกันรวม 1,300 แล้วก็เลือด 15,000 เลือดอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมก็ช่วยได้อยู่ใส่เป็นเซต Swift Rush นะครับเพื่อเพิ่ม speed แล้วก็ Bramble นะครับเพื่อเคาน์เตอร์ศัตรูแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันทุกครั้งที่เฟย่าเคาน์เตอร์เนี่ยจะติด skill 1นะครับจะทำให้มีโอกาสมอบ skill Nightmare นะครับแล้วก็ Dream Wave ให้กับเพื่อนร่วมทีมซึ่งมันจะช่วยต้านทานสถานะผิดปกติได้1ครั้งนะครับ Nightmare ทำให้ศัตรูเนี่ยโดนแรงขึ้นการทำใส่ชุดเคาน์เตอร์มาเนี่ยก็จะทำให้เฟย่าเนี่ยสนับสนุนทีมได้ดีขึ้น Artisan ก็ช่วย buff ในเรื่องของพลังป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างพวกค่า def นะครับผมอะไรพวกนี้เนาะ ลิลลี่นะครับผมก็ใส่ Artisan เหมือนกันแต่จะใส่เซตเป็น Swift Rush นะครับผมส่วนสตีฟเนี่ยยังไม่ได้ทำเนาะอันนี้ใส่เป็นของบวก speed นะครับผมที่ ไม่ได้ทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า1ผมพยายามที่จะทำลิลลี่ไม่ให้ speed เยอะกว่า3ตัวหรือ2ตัวแรกนะครับอย่างเฟย่ากับครอสผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ตัวของที่มันมี speed เยอะมากอย่างชิ้นนี้ก็มี speed 2ชิ้นนี้ก็ไม่มี speed ชิ้นนี้ก็ไม่มี speed เลยนะครับแต่ว่าของที่ใส่จะเป็นโบนัส def นะครับผมโบนัส def แล้วก็โบนัส HP นะครับชิ้นแรกๆก็เห็นไหมว่าจะไม่มี speed เลยนะครับคือพยายามทำให้ลิลลี่เนี่ยโดนควบคุม speed ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้แซงตัวอื่น นั่นเองเนาะตัวของ Cross นะครับอาจ speed เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้องวน turn เยอะเนื่องจาก 1 ผมยังไม่ได้อัพ skill ของ Cross เลยนะครับทำให้การลด cooldown skill 3 หรือ skill ที่2เนี่ยใช้งานได้ไม่ดีมากขนาดนั้นนะครับตัวละครที่ใช้เป็นกิกะไบต์นะครับเอามาแทรก turn นะครับผมแล้วก็เด้ง turn ได้เร็วขึ้นนะครับผม rune เป็น Swift Rush แล้วก็ตัวของ Time Wave Time Wave จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม ACC ให้ Cross แล้วก็เวลาที่ Cross เข้า turn เนี่ยจะมีโอกาสลด cooldown นะครับผมของ skill ในการใช้งาน ซึ่งมันจะทำให้มีโอกาสแปะ debuff กับขโมยเกตเนี่ยควรกลับมาใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น speed บวกหลัง 131 เองนะครับอันนี้ไม่ได้เยอะนะครับป้องกัน 900 เลือดบวกแค่ 11,000นะครับเอาพอยืนได้เนาะออฟที่ใส่ก็จะเป็น ACC ACC แล้วก็ ACC นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเพิ่ม ACC เนี่ยอันเนี้ยผมกะว่าจะลอง test อยู่เหมือนกันว่าการใส่ ACC 3 ชิ้นเลยนะครับหรือว่า 2 ชิ้นหรือว่า 1 ชิ้นเนี่ยจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะไปลอง test ดูอีกทีหนึ่งเนาะส่วนตัวของวาเลเรียนเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับใส่เซตทุกอย่างที่เพิ่มในเรื่องของเลือดนะครับผมแล้วก็ตัวของเคียวนะครับแต่ว่า สัตว์ support เนี่ยใส่เป็นแจ็คเกิลการ์ดมานะครับอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำให้มันดีเท่าไหร่นะครับแทบจะไม่ได้เน้นอะไรเยอะมากนะครับเพิ่มแค่เลือดอย่างเดียวเพื่อที่จะเอามาในการเด้งเลือดนะครับผมแล้วก็เกลี่ยเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่ายังปั้นได้ไม่ดีนะที่เหลือก็ลองไปปรับตามความเหมาะสมดูละกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเล่นในระดับตัวของ Inferno นะครับจะมีความแตกต่างกับอะไรกับขุมนรกบ้าง ข้อเดียวเลยนะครับผมที่มีความแตกต่างใน Inferno ก็คือมี skill ที่เพิ่มมา1 skill นะครับ skill ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้รับ debuff ใดๆเลยนะครับเป็นระยะเวลา 3 turn ด้วยกันนะครับซึ่งวิธีแก้ในการเล่นในตรงนี้เนี่ยตัวที่ 5 เราจะต้องเริ่ม fix ตำแหน่งแล้วนะครับว่าเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตัวป้องกัน แต่เราเนี่ยจะต้องถึกประมาณหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวละครที่ลบ buff ได้นะครับอย่างตัวของเฮนริกนะครับผมที่จะสามารถทำการลบ buff อีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอะไรพวกนี้มาเพิ่มเติมนะครับหรือถ้าหากไม่มีตัวของเฮนริกนะครับผมมีอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับตัวละคร rank R นะครับอย่างตัวของไวเปอร์ก็ได้เช่นกันนะครับเขาจะมี passive ที่จะทำให้ตัวของ skill 3เนี่ยออกบ่อยนะครับผมแล้ว skill 3เนี่ยจะมีความสามารถในการลบ buff ลดพลังโจมตีแล้วก็ลด speed อยู่นะครับก็ทำให้บอสเนี่ยตีเบาลงนะครับผมแล้วก็ลบ buff immune ออกใน turn แรก ๆ ได้ หรือจะเป็นตัวของโฮเดนหรือโฮยาดและอันนี้รอบนี้มันเป็นตัวผู้ชายนะครับจะมีในเรื่องของ skill ที่ลบ debuff ได้ด้วยเช่นกัน อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเราก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเอาตัวไหนหยิบมาดีนะครับแต่ปัญหาคือถ้าหากว่าเราไม่มีตัว heal ตัว sup เนี่ยเราจะยืนไหวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราจะปิดบอสได้เร็วมากน้อยแค่ไหน เพราะส่วนตัวเองเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าหากว่าผมไม่มีตัว debuff มาเลยนะครับผมอ่ะในกรณีที่ผมไม่มีตัว debuff เลยเนาะสมมุติว่าเดี๋ยวจะหยิบส่งๆมาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าขี้เกียจออกไปใส่ rune เนาะเอาตัวไหนดีนะฮะหยิบมาแบบนี้เลยแบบเดิมก่อนแล้วกัน แล้วก็เล่นมันเนี่ย ปัญหาหนึ่งเลยก็คือจะเห็นได้ว่าเกจของบอสเนี่ยจะค่อนข้างเข้าเร็วมาก2นะครับผมเราทำการมอบ debuff อะไรใส่บอสไม่ได้เลยนะครับผมอ่ะเราก็ต้องใช้ buff ในเรื่องของการเล่น3 turn แรกนะครับมันก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับผมตัวของคลอสก็ใช้ skill อะไรใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าทั้ง3หางเนี่ยก็จะมีตัวของต้าน debuff หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าผมนะยังไม่ได้ใส่ rune เฮนริกผมก็เลยไม่ได้หยิบมานะครับ3ก็คือบอสตีแรงมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้น Inferno เนี่ยจะต้อง fix ตัวละครที่ 5 ว่าจะต้องมีตัวลบ debuff ออกมานะครับแล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ต้องเก่งในระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเล่น content นี้ให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะแต่ถามว่าเรื่องของความถึกของบอสถึกไหมไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นนะครับผมก็คืออยู่ในระดับที่โอเคนะครับพอไปได้นะครับผมอ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าจะช่วยให้การเล่นของเราเนี่ยในการเล่น Inferno เนี่ยน่าจะง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะส่วนที่เหลือนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะดูว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เขาเนี่ยจบกันแล้วเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะเห็นได้ว่าจะใช้ตัวของโฮยันนะครับผู้หญิงชื่อโฮยันนะลืมชื่อมาตั้งนานนะครับใช้ตัวของโฮยันมาช่วย damage นะครับการเรียง speed ของเขาก็จะให้เปิดด้วยเฮนริกลบ debuff ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเฟย่าทำการ buff นะครับ debuff ครอสตามมานะครับโฮยันโดน skill เข้าไปตรงกลางนะครับใส่บอสที่เหลือก็ให้ดีติ้งยิงนะครับเขาจะวนเกตประมาณนี้แหละแล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทีมเขาเนี่ยจะไม่ตายในการโจมตีนะครับผมก็จะเล่นเป็นทีมแบบนี้เนาะตัว debuff ที่ดีๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของเฮนริกแต่ถ้าหากว่าในกรณีบางคนที่ไม่มีเฮนริกเขาใช้ตัวอะไรมาลบ debuff ได้บ้าง มี R นะครับผมมี skill 2ลบ buff ได้นะครับแต่ก็ต้องทำ speed ให้เยอะหน่อยเพื่อที่จะมาทำการกด skill 2ล้าง debuff ใส่ศัตรูก่อนที่ศัตรูเนี่ยจะทำการโจมตีนะครับไม่งั้นเนี่ยน้องจะทำการกด skill heal ก่อนนะครับในการกรณี auto เนาะถ้าเป็นทีมแบบนี้จะ auto ไม่ค่อยจะได้หรอกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวทีมเราเนี่ยมันโดน damage มีอามันก็กด heal แล้วนะครับมันจะมีข้อเสียอย่างเดียวที่ตรงนั้นแหละนะครับบางคนก็เล่นตัวของเวโรนิก้านะครับผมมาทำการกด skill 3ขโมย buff จากเป้าหมายนะครับก็เอาตัวของ buff กันสถานะมาส่งให้เราแทนอะไรประมาณนี้เนาะก็จะช่วยได้อยู่เหมือนกันนะครับเวโรนิก้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แปะ dot ขโมยเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็แปะ dot แปะ dot แปะ dot ไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน